An ally has been defeated. Enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Double kill. An enemy has been defeated.
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Shut down. An enemy has been defeated.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ValrestTH กันอีกแล้ว และวันนี้เราอยู่กับ Krixi เลนกลาง ลูก GM เริ่มมา
ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
อยู่ที่เลนกลาง กันแก๊กก่อนเลย เดี๋ยวมันมาดึง เราไม่มากันด้วยเหรอ คุณพิมพ์อะไรมานะคุณแก๊ก ฮันแน่มีการมาดึง ดึงไปแล้ว แต่ดึงไม่ถึง มีคีปโอเมก้ามาดูดแล้ว โลมิงดูดได้
พวกที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
โอเมก้าใส่แล้วโอเมก้าเพิ่งสอง
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
อยากได้ปูจังเลยขอตีธรรมดาเล่นหน่อย ถ้าคุณอยากได้ก็เอาเลย ไปได้เมดฝั่งนู้นได้
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
หนีมาอยู่ที่เลนบนแล้วมีคนโดนดึงโอเมก้าโดนดึงแต่ว่าเราก็ยกแวนไปก่อนทำให้เขาจ่าย damage ไม่ได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ลูก GM ต้นเกมไม่มี damage รอด้วยใจเย็นๆยังไม่สี่ flicker ออกเลยทีนี้ ขับไปฟาร์มก่อน ไม่ต้องรีบบวกเยอะ นาคอสเอาจริง เอามาจ่าจริง
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ดักเหรอดักด้วย ดักด้วยคน น่าจะเดินมานะ เนี่ยเดินมาเปล่า มีแก๊กแล้วแก๊กดึงเลย โอเค จะเสียเนี่ย นาคอสในจังหวะนี้ที่แผนที่
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
นาคอสห้าวจัด เขาเป็นแนวหน้าไปแล้วนาคอส
รวมตัวจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
แล้วก็โดนดึงด้วยเรียบร้อย ตายด้วย แต่ว่ามุลาดกลับมาจะมาซ้อน เราก็เปิดเข้าไป เราสู้กับ mage เขาแต่ว่า damage ยังไม่พอที่จะฆ่า mage เขาได้ แล้วว่าไม่กล้าลงไปนอนแล้ว ถอยเถอะลิงอยู่ข้างหลังมุลาดเอาจริง เอาจริงแบบสุดๆนะครับไล่ยุยไกลมาก แล้วคิวได้ด้วย แล้วเขายังรอดอยู่
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
รอดได้ยังไงแต่ GM มันอาจจะหมดแล้ว ดูดแครี่ เนียนดูดเพราะว่าไปกันกลางไม่ทันแล้ว
ขอโทษนะ
เวทให้หมดให้เขาจนไป เฮ้ยมีดึงเฮ้ย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต
แก๊กดึงคลิปออกไปแล้ว ในจังหวะนี้ก็ต้องไปช่วยบนก่อนเพราะว่าแก๊ก เขาสิ่งบนแล้วตอนนี้
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
มียุ้ยมาด้วย จากนี้ใช้พอโลก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
GM ไง ตอดแรงกว่า ใกล้ได้บุ่มสติ๊กแล้ว มีพุ่มเลย ให้เงินไฮยาเตะ
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
แล้วเราก็ได้คลิปตัวเดียวทำไปทำไมอ่ะ
ชอบจังเลย
อยากให้ไฮยาเตะรวยๆแล้วเมื่อกี้โดนดึงไปก่อนแต่ว่ามีล้างสวน โอเมก้าลงไปนอนเป็นคนแรกครับแต่ว่านาคอสมานาคอสสวนเข้าไปฆ่าแวนได้ อันนี้แก๊กกะลิงแล้วกดแช่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ทำไมเนี่ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แล้วแก๊กตีธรรมดาฆ่าแก๊กได้แล้วกระโดดเข้าไปเดินผลักออกมาแล้วก็ skill หนึ่งเข้าไปเดินผีเสื้อใส่ลิงแล้วยุ้ยก็ตายลงไปโดยไฮยาเตะ แล้วก็โดนป้อมตีด้วยทำไปทำไม เล่น Krixi เป็นไงทุกทีเลย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
ตัวมันเล่นง่ายเกินไปก็เลยปล่อยเยอะเกินไป เอา skill หนึ่งใส่ไงอยู่ครึ่งหลอดแล้วก็โดดเข้าไปงี้ flicker ต่างคนต่าง flicker แล้วแกก็ flicker ด้วยอีกคนนึง โอ้โห flicker กันสามหน่อ ดิงอยู่ตรงนั้นนะเพื่อน เหมือนได้ยินเสียง flicker น่าจะเป็นของมาจา
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เดินไปเดินมาตอนนี้สกอร์อยู่ที่5-3นะครับ เราฆ่าไป2มีคีปโดนดึงไปแล้วตัวหนึ่ง นาคอสกำลังตีกับมังกรอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วมันหลาดเข้าเอาจริงไงแต่ว่าเดินผลักออกมา
รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
อติไม่ทัน อติทันอาจจะตายนะเมื่อลาด
ขอโทษนะ
เช็คพุ่มไปก่อนหนึ่งทีไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในจังหวะนี้เมื่อลาดเข้าไปหามาจา แต่กูไม่เข้าดีกว่า มาจาอยู่ใกล้ป้อมมาตีออกได้
ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้
แล้วก็ถึกด้วย
ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
แล้วเก๊กดึงไงดึงไม่โดนเพราะว่า Krixi รู้ตัวทัน
รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
เดี๋ยวคลิปก่อนทีมเราเอาของเรียบร้อยแล้ว ต้องลงมาป้อมแล้วจังหวะนี้มันเป็นคนดึงอีกแล้วเขาอยากดึงจริงๆแล้วเดินพัดเข้าไปหนึ่งทีเจ็บมาก มีคนดัก แล้วแวนโดนยกไปก่อนไงคนแรกแล้วแวนได้ล้างจากแก๊กแต่ว่าก็ยังรอดอยู่ แล้วยุ้ยก็รอดเหมือนกัน รอดคู่ โอเมก้าสตันป้อมอยู่ป้อมไม่ตีป้อมตีไม่ได้แล้ว Krixi โดนดึงไงยกไม่ได้อาตีทันที แต่ว่าโอเมก้ากดล้างให้เรา วิ่งครับจังหวะนี้ต้องวิ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
skill มาแล้วโยนไปก่อน แล้วโอเมก้าโดนดึงกลับไป อย่าทำโอเมก้าเข้าใจไหม แล้วเล่นกลางตายไป2คน
แน่จริงก็จับให้ได้
เดินลิงเก็บไป2คนเลย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
มีชีวิตอยู่
จังหวะนี้ จะบวกกันหน้ามังกรเหรอคีย์กลางยังไม่เคลียร์เลยเพื่อนแต่ไม่เป็นไร เมดตอดเราแต่ว่า ไม่โดนอ่ะโดนไม่เต็มไงเอา flicker ดูดขนาดนี้เอาอะไรไปรอดครับเนี่ยตายไป แล้วเมื่อลาดสับเข้าไปอย่างนี้โอเมก้าเดินดึงเขาก็ตายลงไปแต่ว่าฮายาเตะมาเก็บงานให้ได้ แล้วเมื่อลาดเข้าไปเอายุ้ยแล้วก็เอายุ้ยตายด้วยแล้วก็กลับไป offlane มาทา offlane จังหวะนี้มาจาเมื่อลาดยังตีมาจาอยู่แล้วปาดมาจาไปก่อนแล้วก็ออกไป เมื่อลาดมาก็ใกล้หมดเลือดก็ใกล้หมดรอดหรือไม่เขายังกลับเข้าไปปาดอยู่แต่ว่าปาดไม่ค่อยโดนไม่เต็ม ก็เลยลดเป็นนิดหน่อย แต่เขาก็รอดอยู่ดี รอดเหรอ <laughs> เป็นโสดน่ะ อุ้ยเฮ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 ้ยลิงกลับมาลิงล่องหนด้วย ลิงยังอยู่แล้วเขากดล้างทำให้เรายกไม่ได้โอ้โห ก็ตายแทนไปซะ นี้เข้าไปลำคลองขนาดนี้แล้วโดนยุ้ย skill อัด3ตัว แรงสุดๆแต่ว่า แวนก็ยังตายอยู่ดี เอายุ้ยมาไงยุ้ย skill มาโดนเราไงเดินเรานิดหน่อย ยุ้ยจังหวะนี้ต้องตายแต่ว่ามีเอ็กคิวจากโอเมก้าแล้วลิงลอยไปก่อนลิง แล้วลิงใกล้ตายไงกด flicker ออกก่อนไม่ไหวแล้ว flicker ออกไปทันอาจจะโดนลิงทุบตายได้ลิงกด ulti เมื่อกี้
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
เขาออกไปแล้วมีการดึงด้วยแล้วมีคีย์ไหมก็ขอแล้วกันของฟรีเนาะ ชิวชิวเกมมิ่ง12-12แต่กูฆ่าอยู่2 kill แต่ assist 5นะครับ เราเห็นลิงเข้ามาในพุ่มไงยกโดนด้วยแล้วก็เอาเลยครับเอาสุด แล้วลิงยังไงลิงตายอยู่แล้วแวนตายด้วยไงมาช่วยลิง แจ็ควิ่งหนีออกมาแล้วเอาตัวรอด มาจายังดันป้อมอยู่ ไม่การป้อมไม่รู้ผมเป็นเมจผมไม่ไป
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
ยุ้ยก็ต่อจังเลยยุ้ย
ขอโทษนะ
จังหวะนี้ เคลียร์กลางไงก็ได้เอา2ป้อมแต่ดูเหมือนเพื่อนเข้าสุดก็ต้องตามไปก่อน ตามเพื่อนไป มีคาตายังก็แก๊กดูดไงแต่ว่าแก๊กตายไปลงไปก่อนจังหวะนี้แล้วมาจาก็ตายลงไปด้วยเหลือยุ้ยคนเดียวก็ตายไปครับรวดเร็ว และก็เป็นชัยชนะของเรา Victory แบบชิวๆด้วย เกมนี้ไม่ค่อยบวกกันเยอะเลยสกอร์ kill น้อยมาก แต่ว่า MVP ก็เป็นของ Krixi 10.8 เพราะเป็นลูก GM ก็เลยได้ MVP ไงค่า4ตาย1 assist เยอะมากๆ damage 32.5% เยอะสุดๆ ทุกคน อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา